สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ พบพ้อกับสาวอุบลคนแคมของคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาค่ะ มื้อนี้สาวอุบล มีเมนูแนะนำพี่น้อง ซาซิมิปลาดิบเพิ่นว่าพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินปลาดิบเด้อค่ะ
<laughs>
สิสู้ปลาแดกได้บ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นอยู่
แต่ว่าสาวอุบลก็เคยกินปลาดิบมาดูละค่ะ แต่ว่าก็กินได้บ่ค่อยหลายดอกมื้อนี้ก็เลยมี เพื่อนรักค่ะพี่น้อง
<laughs>
ขอแนะนำเพื่อนรักนะคะอันนี้เพื่อนรักสาวอุบลค่ะเพิ่นสิมากินปลาดิบกับสาวอุบลเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้เฮาก็มีน้ำจิ้มนี่ค่ะน้ำจิ้มรสเด็ด
เด็ดอีหลีบ่
เด็ดแห้งเพราะว่าใส่อันอิหยังก็เผ็ดๆนะ
วาซาบิ
เออใส่วาซาบิลงไปน้ำพี่น้องได้นี่เดี๋ยว อาวุธเทาะได้แล้วเนาะ คนซิมกันนะ นี่เห็นบ่ ใส่วาซาบิน้ำพี่น้อง
โอ้เป็นแต่ขึ้นดังทบาดนี่
ของตัวมันจัง ซีดซัด
น้ำลายมาละน้ำลายมาละ
ซิมเบิ่ง โอ้เขาทา
อืม วึงเลย
พี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันค่ะพี่น้อง
อืม
แซ่บๆแซ่บๆเอ้าเพื่อนรักซิมก่อน ข่อย
ว้าย
เป่า ข่อยบ่ปานใด
แซลมอนสดๆมาสดๆร้อนๆนะคะ สั่งมา
พี่น้องผักกับเฮาพี่น้องบักแตง ข้าวโพด มีหอดบักม่วงพี่น้อง เอาไว้ล้างปากแก้ข้าว ซิมก่อน ม่วงอันนี้คือสมใช่ปะแซ่บบ่
แจ่วแซ่บคัก แซ่บแซ่บ
ลองเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อุ้ยแซ่บแซ่บอีหลี มึงก่อนนะ นี่พี่น้อง มันก็บ่ได้อันตอนใหญ่ดอกค่ะเพิ่นก็ขาย ในราคาสมเหตุสมผลเนาะพี่น้อง คิดอยาก นี่ค่ะ คิดอยาก เบิ่ง คักคัก
อือหือ เป็นจังไดคะ
โอ๊ย คืนดังข่อย <coughs> เอามันก็คือหวานจ่วยๆลงคอเลยเนี่ย
แบบบ่ต้องยำเลย รสชาติหวานเลย ของเขาสดอยู่
แซ่บพี่น้องแซ่บ มาพี่น้องมาจวดน้ำกันค่ะ เอาอีกก่อนเลย โอ้แซ่บอีหลี ให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อนเนี่ย
ข้อยนี่มักมักปลาส้มได้แล้วเพราะว่า
ปลาส้ม
นี่เด้ปลาส้ม
โอ้ปลาสีส้มโอ้
<laughs> ปลาส้มค่ะ
กินเข้าไปสันเฮา
เจ้าบ่ฮู้จักปลาส้ม นี่ล่ะปลาส้มของแท้
แซ่บครับพี่น้อง ตัดหญ้ายังงามนี่เนาะพี่น้องเอ้ย เงื่อนไก่กัน บ่ได้กินอยู่ไกลค่ะข้างคอกควายคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ควาย
หอมหุย
มาแนมดอกมื้อนี้เพิ่นเอาออกไปอั่นล่ามทางไหนบุ ปาด
บักแตงก็กรอบกรอบ
หวานอีหลี หวานหวาน อ่ะจำเอาเจ้า
เพื่อนบ้านเฮากำลัง สิออกตัดหญ้าเนาะค่ะ
ตัดหญ้าให้ง่วยควาย เป็นสมเครื่อง กินมันนำก่อนพี่น้อง เบบ เพื่อนรักซื้อบิม
ฝากเนื้อฝากตัวเลยเด้อค่ะ บ่ขึ้นดังจ้ะบ่
เศร้าเหรอ มันขึ้นแต่เทื่อแรกพี่น้อง ส่วงดีขนาดยังวะ กัดปักแตงค่ะ พี่น้องมูเจ้าผู้ใดบ่เคยลองไปหามาลองเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้อง ว่ามันสิสู้ปลาแดกบ้านเฮาบ่ได้ มันคนละรสชาติพี่น้องความแซ่บมันต่างกันอีหลี ซื่นๆส่วงๆส่วงอีหลี
บ่ส่วงธรรมดาขี้มูกก็มาแล้วจักหน่อยนี่
เอาค่ะเพื่อนรัก
ขี้มูกสิแตกแล้ววาซาบิเฮ็ดเสร็จแล้ว
บ่จิ้มวาซาบิกับซอสโซยุเด้อพี่น้อง จิ้มแจ่ว แจ่วเปรี้ยวๆอะนะค่ะ
ซีฟู้ด
เออซีฟู้ดก็เอิ้นซีฟู้ด <laughs> โอ้ยเบิ่งตี้ว่ะ
<laughs>
ตั้งแต่เป็นโควิดโอ้ยบ่อยากสิเว้าพี่น้อง
เว้าภาษาไทยบ่ถ่องแล้ว
ลืมไปเบิดลืมนั่นลืมนี่ดีค่ะยังวะ ผู้ใดบ่เป็นก็คือว่าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ โรคภัยไข้เจ็บ
บ่เป็นดีที่สุด
แครอท มีเบต้าแคโรทีนเยอะเพิ่นว่า จักอิหยังล่ะกินอย่างเดียว เนี่ยหิม
เฮ็ดซ่าเฮ็ดซ่า ปลาแซลมอนส่ำใดส่ำหนึ่งทางบ้านเฮาบ่ได้ บ่ค่อยมีคนเอามาขายเนาะ นานๆ มื้อเอามาซิม
ต้องเข้าไปในโตเมืองพี่น้องในโตจังหวัดพุ่นห่าง100 โล บ้านสาวอุบลกับโตจังหวัดนั่นห่าง100 โลจังสิได้กิน
<laughs>
แต่คู่มื้อนี้มันสะดวกสบายย้อนว่าเพิ่นมีเปิดรับออเดอร์เพิ่นว่าพี่น้อง
แม่นค่ะ
พอสาวอุบลเห็นปั๊บ ห่วยคือเป็นตาอยากแท้ก็เลยวะก็เลย จัดซะ ไอ้ที่ทำ กินให้พี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บตาแซ่บในเผื่อนรักเอ้ยื
อ ม ก็แซ่บปานนี้แหล้วเนาะ
บ่ ซาซิมิเพิ่นว่า ว่าถึงซาซิมิเนี่ยมันบ่ได้มีแต่แซลมอนเด้เนาะ
แม่น
มันสิมีคือจัง
มีหลายอย่าง
ปลาหมึกสด พวกของสดต่างๆนะพี่น้องที่เป็นพวกเนื้อ
ปลา
ปลา ชากินดิบๆเพิ่นเอิ้นซาซิมิเพิ่นว่า บ้านเฮาก็ ซอยจุก็ซาซิมิคือกัน
อ่าอันนั้นแหละของแซ่บบัดนี้
จักมื้อสิกินให้พี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้อง
เออ ซาซิมิอีสานเฮา เนื้อส้มๆ
ละมุนละมุนเพิ่นสิว่า
เอิ้นปลาส้มดาพรเพิ่นบ่รู้จักค่ะ
สาวอุบล
สาวอุบลเพิ่นบ่รู้จัก
ห่วยเว้าปลาสมพอก็คือฮอดแต่ปลาสมพู้นแหล้วเอือบเกลือพู้นแหล้ว
บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังดี
ดีอีหลี มีห่มใหม่ ห่มอิหยังวะ ห่มกังของพี่น้อง
เครื่องของบ่
บ้านเขาเอิ้นต้นกังของ แต่ว่าภาคกลางเขาเอิ้น ดอกปีบเพิ่นว่า ถือถ้วยให้พี่น้องมันก็ดูหล่ะเจ้า
แจ่วเฮา
แซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บ สิมึงดูผักกันนี่นะ
บ่
<laughs>
จักผักอีหยังพี่น้องข้อยก็บ่รู้จักชื่อมันดอก
มันแถมมาเนาะจะซิมมึงดู สาวอุบล
มันกินได้อีหลีบ่
ได้
หาตัวข้อยหลาย
กินได้
ข้อยเห็น เขากระเด็ดใส่เวลาเรากินไอติมน่ะนะ
เขาตกแต่งบ่ มันกินได้เนาะพี่น้องเนาะผักนี่เกิดว่าหยังบุล่ะ
แต่ว่ามันเป็นพืชกินเข้าไปคือสิบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะ เอาลองเบิ่งเดี๋ยวข้อยสิลองเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวๆๆๆมันก็เหี่ย
แม่ข้อยก็สิลองคำนี่คือกัน
สู้ผักไทยบ่ได้เด้ ผักไทยหอมกว่า
อืม
ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องสาวอุบลคนแคมของแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้
อืม
เฮาสองคนแหน่เด้อค่ะเพื่อนรัก เพื่อนรักกับเพื่อนรักบ้านติดของคือกันผู้นี้แฮ่งติดกว่าสาวอุบลอีกเด้อพี่น้อง บ้านเราติดแม่น้ำโขงกว่าสาวอุบลอีก
ติดมาแต่เกิดพุ่นเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่บ้านติดของที่บ่เคยข้ามของจักเทื่อ
แต่ว่าเพิ่นเคยมีอาชีพในฝันเด้พี่น้อง อาชีพหาบของขึ้นท่าเพิ่นว่าอาชีพในฝัน
<laughs> รายได้ดีเด้อ
ช่วงนั้นบูมเด้เนาะ
อืม อยู่ติดของบ่เคยข้ามไปเยี่ยมพี่น้องฝั่งพุ่นจักเทื่อ
เว
บ่มี
ลามีตลาดนัดทางเพิ่นขามมา
อืม
อยู่ท่าโค้งพี่น้องอยู่ท่าของอะล่ะ ของขึ้นของลงคนแบกคนหาบ สนุกเอาเงินจังว่าโอ้ย บันไดก็ว่าแม่นน้อยๆขันซะล่ะ
บ่เมื่อยปานใด
บ่ แม่นบ่เว้ย
<laughs>
ข้อยเห็นข้อยย่างลงย่างขึ้นย่างลงข้อยคือเศร้าอยู่งาบงาบอยู่
มาพี่น้องกินน้ำกันค่ำนี่เอา อาม
เอา เอาเอาค่ะ
อืม
แต่ว่าหวานอีหลี บ่ได้เว้าเล่นพี่น้องมันหวานอีหลีเด้อค่ะ
มาบ้านสาวอุบล บรรยากาศบ้านเพิ่นดีท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง
เลี้ยงไก่เลี้ยงควายพี่น้อง อาชีพเกษตรกร ปลูกข้าว เลี้ยงไก่ เลี้ยงควาย
บ่แม่นข้อย
บ่เลี้ยงแต่งัว เพราะว่า
บ่แม่นข้อยเผ็ดละตินี่
ห่วย สร้างว่ากินบักแตงเข้าไปหลาย
<laughs> บ่แม่นข้อยเผ็ดละบ่
บ่เลี้ยงแต่งัวเพราะว่าหยังติ บ่มีเงินซื้อ
<laughs> แม่นอยู่สาวอุบล
บอกแล้วก็ซิมให้พี่น้องมึงกันเด้อพี่น้อง พี่น้องสิว่า
ซิมมึงดูรสชาติเป็นจั่งใด เป็นจั่งใด คือผักชีบ่
คือผักชีลาวเนี่ย
แม่นบ่ ข้อยบอกเจ้ากินข้อยบ่กล้ากินดอกว่า
แต่ว่ารสชาติผักชีลาวกินผักชีลาวสิแรงกว่า นี่พี่น้อง ถ้าสิเอิ้นว่าผักแค่วก็บ่แม่น
บ่แม่น
เนาะ
อืม
ผักหยังก็ซ่ามันกินโลดเขาแถมมา
โอ้แต่ว่าคิวได้ใจอยู่เด้
ลองมึงแม่ค่อยรัก
ลงไปแล้ว
เอาแม่สองตอนเนี่ย จะแพงไปหยัง
ข้อยรู้สึกข้อยมีอาการซีดซาดแล้วข้อยสิแก้เผ็ดด้วยมะข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ
จะฮู้บ่ ข่อย สมัยเป็นนักศึกษาพี่น้อง เด็กน้อยรุ่นน้องเว้าสู่ฟังว่าอยู่บ้านปลูกบักสาลี่ขาย ข่อยบ่เข้าใจบักสาลี่อิหยังน้อบักสาลี่
อืม
ก็นี่เด้บักสาลี่ว่าซั่นบอกข่อย โอ้ยข่อยว่าข่อยฟังอยู่ตั้งนาน
น้องเป็นคนบ้านใดล่ะน้องเว้า
ไทยสกล อยู่บ้านปลูกบักสาลี่ขายเพิ่นว่า ยามเช้ายามแลงก็ไปขายบักสาลี่โอ้ยอิหยังน้อข้อยก็ฟังงงงงไปงงมา ให้คนดึงแปลให้ฟังโอ้ปลูกข้าวโพดขายนี่เอง เขาเอาเองซั่น
ยาวเลยยาวเลยเพิ่นรัก ข้าวโพดก็หวานหวาน
อุ๊ย มันพอเอ็นดังตุ๊บเลยมัน
อืม ปานเลยบ่
เอ็นปลาพี่น้อง ยำลงไปคำหนึ่งดังตุ๊บเลย
สุดยอดเนาะ
แซ่บอีหลี
ข้อยอยากเอา ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาบายใส่มันเป็นตาแซ่บไปอีกแบบเลยนะ
โอ้ย
<laughs>
เพื่อนรัก
มันได้มันได้
มันจะอย่าว่าเถอะเว้ย
เอาข้าวเหนียวมาจ้ำแหม
จำแจ่วนี่แม่นอยู่
อืม เอา เป็นจู้จี้เด้เอาข้าวเหนียวมาแล้ว
โอ้ข้าวปั้นบ่โอ้
เออโอ้
ย
ย
เออเนาะเขาทานเลย
เอาปลาว่างเทิงมัน
แม่นอยู่ดอก กินไปกินมากระเบิดพี่น้อง แสดงว่ามันแสบหลายเติบเลย
แจ่วแซ่บอีหลี
ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่วาซาบิลงไปพี่น้อง โอ้ยเข้ากันปันยังหวานลงคอเลย
นะคะจะไปหาตัวพี่น้องอะจ้ะ
คนคือข่อยบ่เคยตัว บ่เคยตัวแต่ยามนอน
<laughs> จังสิก็ว่าซอยพี่น้องเอ้ย จำแจ่วจำแจ่วต่ออีกบักแตงเนี่ย
โอ้ย กินไปกินมากกระเบิดพี่น้องเอ้ย ฝากเนี่ยเด้อค่ะ ฝากสาวอุบลคนแคมของกับเพื่อนรักค่ะ ต่อไปนี้สิมีเพื่อนรักมากินเป็นเพื่อน ฝากไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะคะสาวอุบลคนแคมของค่ะ คนอุบลราชธานีเนาะอำเภอเขมราฐค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่เทื่อหน้าจักสิมากินเอียงให้เบิ่งล่ะพี่น้อง
แม่นอยู่
รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก็สิหาแนวเป็นตาแซ่บตาแซ่บล่ะมากินสู่เบิ่ง
แม่นจ้ะ
โอเคเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ